วันนี้นะครับพามาดูแปลงวิจัยมันสำปะหลัง อายุเกือบ1 เดือน กับการปลูกแบบไม่ไถ แล้วก็ใช้ท่อน 1 ท่อน 2 ท่อน 3 ตั้งแต่โคนมากับปลายนะฮะ ตอนนี้ได้พ่นยาฆ่าหญ้าไปแล้วนะครับ โซนนี้นะครับ จากไม้ไปจะเป็นท่อนที่1นะครับ นี่ลักษณะเขาก็จะแตกง่ามตรงปลาย พูดได้มาทางใหญ่ดีแท้ โซนนี้ก็จะเป็นท่อนที่2นะฮะ ท่อนที่2นี่ ฉีดยาฆ่าหญ้าไปได้ไม่กี่วันนะครับตอนนี้ ท่อนที่2นะครับ การเติบโตก็ไล่ๆกัน แต่ว่าท่อนที่1จะ ดูโอเคกว่า อันนี้ท่อนที่3นะครับ ลำต้นจะเล็กนะฮะ แล้วท่อนที่4ลำต้นเล็ก